ยิ่งตอกย้ำให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนามเลยนะคะว่าโฟทีทรานิทันทุยเนี่ยจะไม่เข้าร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่อจากนี้มาฟังรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะทุกคนจะดีใจหรือว่าจะยังไงดีหลังจากจบการแข่งขันรายการ Challenger ครับที่เวียดนามได้ที่สามโดยการเอาชนะเบลเยียมมาได้เนี่ยต้องบอกว่าเวียดนามเดินสายแข่งขันเลยนะคะวันพรุ่งนี้เนี่ยวันที่สิบแปดกรกฎาคมเนี่ยเวียดนามจะเดินสายไปแข่งขันที่ประเทศจีนในรายการแข่งขัน Future Star นะคะถือว่าจีนก็เชิญเวียดนามไปอ่ะทุกคนแข่งขันในครั้งนี้ตอนแรกเข้าร่วมการแข่งขันมีโฟทีด้วยนะมีสาวธานีทันทุยด้วยมีบิสเวียนด้วยแต่ปรากฏว่าสาวโฟทีธานีทันทุยเนี่ยก็ได้บอกนะคะว่าตัวเองต้องไปเตรียมตัวไปจัดการตัวเองในการไปฝึกซ้อมที่ตุรกีแล้วนะคะแล้วโดนทีลัมโอนเนี่ยและสาวเกียตรินเนี่ยก็เล่นให้กับการแข่งขันของสโมสรในกองทัพตอนนี้อยู่ดังนั้นชุดเนี้ยที่จะไปแข่งรายการ Future Star ของประเทศจีนเนี่ยจะมีตัวเด่นๆก็คือเหงียนทีบิสเตียนค่ะสาวตู้เย็นสาวทานทูลินรวมไปถึงรุ่น ยู ยี่สิบ ที่คล้ายๆบิสตู้เย็นนั่นแหละค่ะอีกคนหนึ่งที่จะเป็นตัวหลักนะโอ้โหถือว่าเป็นการตอกย้ำชัดเจนอีกครั้งว่าโฟทีทรานิดานทุยเนี่ยสาวมือฉมังอันดับหนึ่งของเวียดนามเนี่ยจะไม่แข่งขันในรายการที่ประเทศจีนรวมถึงข่าวก็ออกมาค่อนข้างชัดแล้วว่าจะไม่มาเข้าร่วมการแข่งขัน ซี วี League ที่ประเทศไทยค่ะก็ไม่รู้เลยว่าการแข่งขันสัปดาห์แรกของ ซี วี League เนี่ยจัดที่เวียดนามนะวันที่สองถึงวันที่สี่สิงหาไม่รู้ว่า โฟที จะไปเข้าร่วมไหมแต่ประเทศไทยเนี่ย โฟที ก็ข่าวก็ออกมาค่อนข้างชัดว่าอาจจะไม่มาดังนั้นแอดก็ไม่แน่ใจว่า โฟที อาจจะไม่อยู่ทั้งสนามที่เวียดนามและสนามที่ไทยเลยก็ได้เพราะการแข่งขันที่จีนที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย โฟที ก็ก็ยังเลือกที่จะไม่ไปทั้งที่ฝึกซ้อมกับทีมเนี่ยมาโดยตลอดนะคะเพื่อจะไปแข่งขันในรายการที่ประเทศจีนวันพรุ่งนี้แต่ก็สุดท้ายก็พอตารางของตุรกีมันออกมาเอ่อการดำเนินการต่างๆมันต้องเตรียมตัวออกมาแบบกระทันหัน โฟที เลือกไปสโมสรต้นสังกัดใหม่ทันทีค่ะเราจะเห็นเอ่อการมีวินัยของ โฟที เป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วทุกคนเลือกที่จะไม่แข่งขันในรายการแบบในนามทีมชาติก็ไม่แข่งนะหลายหลายครั้งแล้วในหลายๆทัวร์นาเมนต์ทีมชาติในนามทีมชาติเวียดนาม โฟที ก็ไม่แข่งเลือกที่จะไปฝึกซ้อมให้กับเอ่อ พี เอฟ ยู Blue Cat ต้นสังกัดเก่าของเขา คือต้องไปร่วมฝึกซ้อมอะ โฟร์ทีจะเป็นคนแบบนี้ก็คือไม่ได้ไปแบบช่วงกระชั้นชิดไม่ได้ไปแบบเออหนึ่งอาทิตย์ไปสองอาทิตย์ไปโฟร์ทีจะไปฝึกซ้อมตั้งแต่เนิ่นๆเลยและยิ่งเนี่ยรอบเนี้ยเป็นลีกใหม่ลีกตุรกีของโฟร์ทีทานีทานทุยเชื่อว่าน้องก็มีความตั้งใจมากๆก็เลยละทุกอย่างในเวียดนามไปเลยนะคะการแข่งขันทัวร์นาเมนต์เวียดนามละทุกอย่างเลยถึงแม้ว่าจะฝึกซ้อมกันมานมนานแค่ไหนก็ละเพื่อเตรียมตัวเตรียมร่างกายไปที่ตุรกีเลยก็ตอกย้ำให้เวียดนามค่ะว่า รายการต่อจากนี้มีแนวโน้มสูงมากๆแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราจะเห็นแต่เหงียนทีบิสเตียนหรือว่าสาวตู้เย็นนะคะแล้วก็สาวคนอื่นๆสาวโฟทีก็อาจจะไม่ได้เห็นเลยค่ะแต่สิ่งที่เห็นก็คือเวียดนามก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างที่แอดบอกก็คือเดินสายการแข่งขันจีนก็เชิญเวียดนามไปแข่งเวียดนามก็เรียกได้ว่าส่งชุดใหญ่แหละค่ะถ้าไม่ติดบางคนที่แข่งขันของสโมสรรายการอยู่ตอนนี้นะคะก็พูดได้เลยว่าชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มแล้วก็เวียดนามก็เหมือนไม่หยุดพัฒนาค่ะวิ่งโดยตลอดพอแข่งขันในรายการของจีนฟิวเจอร์สตาร์นี้เสร็จนะคะเวียดนามก็จะฝึกซ้อมเพื่อมาแข่งในรายการ ซี วี League และเพราะว่าประเทศตัวเองเป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าภาพหนึ่งสนามคือสนามเปิดสนามเลยสนามแรกแล้วพอสักพักเวียดนามก็จะมาที่ไทยในสนามที่สองก็ไม่รู้ว่าฟอร์มของแต่ละทีมจะเป็นอย่างไรนะคะณเวลานี้อันนี้พูดไม่ไม่รู้เลยว่าฟอร์มเปลี่ยนไปขนาดไหนในการที่หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งเนี่ยแอดยังคาดเดาไม่ค่อยได้ว่าฟอร์มเป็นอย่างไรเพราะถ้าเราดูแบบดูแยกทีมกันอะไทยก็ถือว่าสุดยอดนะเล่นระดับโลกผ่าน VNL มาเจอผู้เล่นใหญ่ๆมาไทยเอาอยู่แอดพูดเลยว่าไทยเอาอยู่แต่เวียดนามมีการพัฒนาขึ้นบ้างไหมพัฒนามากพัฒนาเลยเล่นในรายการเอ่อ Challenger Cup ก็ก็เริ่มเจอทีมใหญ่ๆเจอทีมทางฝั่งยุโรปบ้างแล้วทำให้การพัฒนาของเวียดนามเนี่ยแอดก็มองว่าก็น่าจะสูงขึ้นแต่ก็อ่ะรอดูค่ะการหวนกลับมาเจอกันอีกครั้งมันจะมีการที่คนใดคนหนึ่งอ่ะแพ้ทางกันอ่ะรอดูว่าจะเป็นใครนะคะดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ตอกย้ำให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเวียดนามเองว่า โฟร์ที เนี่ย จะไม่แข่งขันในรายการที่จีนนะแล้วก็มีแนวโน้มสูงที่ โฟร์ที จะไม่เข้าร่วมการแข่งขันรายการ ซี วี ลีก เพราะ โฟร์ที ต้องไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะให้กับสโมสรคูเซโบรูของลีกตุรกีก็ถือว่าก้าวไปอีกขั้นแล้วสำหรับ โฟร์ที ก็ไม่รู้ว่าเวียดนามจะใช้บิสตู้เย็นบิสตู้เย็นตู้เย็นของเราเนี่ย รอดไหมคนเดียวทุกทัวร์นาเมนต์จะรอดไหมแล้วไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นก่อนหรือไม่ใช้งานตู้เย็นหนักแบบนี้ถ้าไม่มีตู้เย็นคนเดียวเวียดนามก็ อาจจะไม่รอดนะคะ คิดเหมือนกันไหมคะอ่ะรู้สึกอย่างไรบ้างสำหรับ โฟร์ ที ที่ไม่เข้าร่วมการแข่งขันที่จีนเชิญไปนะคะ แล้วก็อาจจะไม่เข้าร่วมการแข่งขัน ซี วี ลีกแนวโน้มสูงมาก เพราะว่าก็จะบินไปตุรกีก็อีกไม่นานนี้ก็ไปฝึกซ้อมที่ตุรกีแล้วอะค่ะทุกคน ตู้เย็นจะถูกใช้งานหนักมากๆนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ในการแข่งขันถ้วยกอวันนี้วันที่ สิบเจ็ด คู่ พี เอ ศรีสะเกษก็จะแข่งเป็นนัดสุดท้ายของวัน หกโมงเย็นค่ะ ห้ามพลาดนะ